สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอสุคาครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามา auto วัวชั้น 7 ชั้น 8 กันนะ โดยที่ไม่ใช้เนี่ยจะเป็นทีมสนิปเปอร์ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเอสปาด้าเนาะก็จะมาแนะนำให้ครับหากเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับก็นี่เลย Elastic Shop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะ หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับใครอยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะ ตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย อย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elastic Shop ทาง Facebook แล้วก็ Line แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้เลยนะ เอาล่ะพูดถึงบิวตัวละครก่อนดีกว่านะครับคร่าวๆนะว่าตัวละครไหนเนี่ยที่ผมทำอะไรไปบ้างแล้ว อันดับแรกขอเริ่มจากสนิปเปอร์ก่อนสนิปเปอร์เนี่ยตอนที่ผมเล่นชั้น 7 เนี่ยผมจะยังไม่ได้เจาะช่องนะครับ จะมีแค่ไอเทม 2 ชิ้นเท่านั้น ตอนชั้น 7 เนี่ยใส่อาวุธอะไรก็ได้ครับ ขอแค่มันได้พลังโจมตีเยอะๆก่อน ก็สามารถเคลียร์ได้แล้ว แต่พอขยับมาชั้น 8 เนี่ย ถ้าเกิดใครสามารถเจาะช่องได้เป็น 4 ช่องแบบนี้ มันจะสามารถทำอัตรา critical เนี่ย 100%ได้ครับ โดยการใส่ไอเทม 6 ดาว แล้วก็ถ้าให้ดีครับสนิปเปอร์เนี่ยเราจะมาเจาะช่องตอนที่สนิปเปอร์เนี่ยปลดล็อก C4 ครับ เพราะ C4 ของสนิปเปอร์เนี่ยจะได้อัตรา critical 14%จะช่วยให้เรา build ไอเทมได้ง่ายขึ้นอีกเยอะมากครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมสามารถทำ critical ได้ 99.1%แล้ว โดยที่ใส่ของ 6 ดาวเนี่ยแค่นะครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นของ 5 ดาวหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวรอเปลี่ยนไอเทมเพิ่มเติมอีกทีนึง ทีนี้ build Sniper จะ build อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะแยกเป็น 2 สายนะสำหรับคนที่มีบิสกิตกับคนที่ไม่มีบิสกิต คนที่ไม่มีบิสกิตนะครับเราจะไม่เล่นจุดอ่อนเลย จุดอ่อนเราจะไม่เล่นนะ เราจะเน้นไปที่อัตรา critical ความเสียหาย critical และพลังโจมตีครับสำหรับสายที่ไม่มีบิสกิต ส่วนสายที่มีบิสกิตนะครับเราจะเล่นบิสกิตคู่กับราเชล ตรงนี้เราจะเน้นไปที่อัตรา critical อัตราจุดอ่อน และความเสียหาย critical เราจะไม่เน้นพลังโจมตี แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมมองว่าเล่นเป็น build critical แล้วก็ความเสียหาย critical ก่อน จะทำของได้ง่ายกว่าครับ และพอเรามีของดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่อยมาปรับเพิ่มเติม ส่วนอัปเกรดสกิลของสนิปเปอร์ที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Passive เพิ่ม damage แรงขึ้น แล้วก็ท่าไม้ตายที่จะยิงได้แรงขึ้นนั่นเอง ส่วน skill หนึ่งเนี่ยอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ครับเพราะว่าเป็น skill ที่เราไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้สำหรับกรณีของชั้น 7 เนี่ยไม่จำเป็นต้องเจาะช่องนะครับก็สามารถไหวนะแค่ทำ6ดาวบวก5ขึ้นมาแล้วก็ใส่ item อะไรก็ได้เนี่ยที่มันเป็น 6 ดาวแรงๆนะครับก็จบได้ไม่ได้ยากเย็นนักคารอนเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับเพราะว่าตัวคารอนเนี่ยค่อนข้างถึกแล้วก็ heal แรงอยู่แล้วสามารถใส่เป็นเซตถึกนะครับลด damage หรือว่าอัตราบล็อกหรือว่าเลือดหรือว่าพลังป้องกันก็ได้อาวุธนะครับอาจจะถือเป็นพลังโจมตีชิ้นหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าคารอนเนี่ยเขาจะ heal แรงตามพลังโจมตีแต่ไม่จำเป็นต้องเน้นเยอะมากก็ได้นะเพราะว่าตัวคารอนเนี่ย heal แรงมากในตัวเองอยู่แล้วสำหรับกรณีที่จะไปชั้น 9 ชั้น 10 เนี่ยก็ต้องเจาะช่องคารอนเพิ่มเติมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ก่อน skill ของคารอนนะครับไม่จำเป็นต้องอัพ skill ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดหินคุณเหลือหลังจากที่อัพสนิปเปอร์แล้วก็แบ็กโรสแล้วค่อยมาอัพคารอนได้ครับแบ็กโรสเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องบิวอะไรมากมายเอาแค่ให้เจ๊ไม่ตายก็พอให้คุณนะครับลองใส่ของแบ็กโรสแล้วก็ไปลองยิงลูกน้องดูถ้าลูกน้องคุณยิงแล้วตายสามารถลด damage ลงแล้วก็เป็นสายถึกแทนได้ครับในช่วงแรกลูกน้อง10ชั้นแรกเนี่ยไม่ได้อึดมากขนาดนั้นครับไม่จำเป็นต้องอัดแบ็กโรสแบบ full power ก็ได้ตรงนี้เนี่ยผมแค่ใส่ของตั้งแต่ชั้น 7 มายังไม่ได้เปลี่ยนนะใครที่จะไปชั้น 9 ชั้น 10 ต่อเนี่ยก็ต้องเจาะช่องอีก 2 ช่องครับแล้วก็อาจจะต้องใส่แบ็กโรสเป็นสายถึกผสมนะส่วน skill ของแบ็กโรสนะครับเราจะเน้นอัพไปที่ passive เวลาแบ็กโรสออก skill จะ heal ตัวเองได้แล้วก็ skill บนครับซึ่งจะเป็น skill ทำ damage ในการเคลียร์ลูกน้องต่อมาก็จะไปในส่วนของตัว support อีกตัวหนึ่งอย่างราเชลครับราเชลเนี่ยไม่จำเป็นต้องโฟกัสอะไรเลยครับแค่ใส่ให้เจเนี่ยไม่ตายก็พอซึ่งราเชลจริงๆมันก็ไม่ตายอยู่แล้วนะแล้วก็ถามว่าจำเป็นต้องใช้ราเชลไหมคำตอบก็คือไม่ได้จำเป็นต้องใช้ราเชลเราสามารถไปเล่นตัวละครอื่นได้นะถ้าใครปั้นอีวานหรือว่าปั้นยูอิมาเนี่ยสามารถเอาอีวานกับยูอิมา buff ถึกเพิ่มเติมได้เพราะว่าตัวละครอย่างราเชลเนี่ยเขาจะ buff ในส่วนของอัตราจุดอ่อนแต่อัตราจุดอ่อนช่วงแรกของเราเนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้การันตีว่าจะติดจุดอ่อนเสมอไปยกเว้นว่าคุณมีบิสกิตครับแล้วทำ combo กับบิสกิตได้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับจะเป็นในส่วนของรีน่าครับถ้าไม่มีรีน่าสามารถเล่นได้ครับไปใช้ยูอิหรือว่าใช้ตัวอีวานก็ได้แล้วการกด skill buff ของรีน่าที่เป็น skill บนเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปกด skill บนของราเชลแทนพี่บอสวัวไม่มีเกราะกดนกราเชลทำไมนกราเชลมีเพิ่ม damage กายภาพครับเราไม่ได้ต้องการในส่วนของการลดเกราะครับแต่ว่าเราใช้ในส่วนของการ buff damage กายภาพได้ซึ่งตรงนี้มันสามารถทดแทน skill ของรีน่าได้ครับถ้าใครมีรีน่าจากการเติมเงิน35 บาทหรือว่าเติมครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือ skill heal ครับผม skill heal ของรีน่าจะดีกว่าของคารอนแต่ของคารอนเนี่ยถ้าใครไปถึง C6 ของคารอนแล้วจะทำงานได้ดีเทียบเท่ากับรีน่านะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะใช้รีน่าก่อนเพื่อความสบายในการเล่นครับหลักๆก็จะเป็น 5 ตัวนี้ครับในการใช้ฟาร์มชั้น 7 แล้วก็ชั้น 8 นะซึ่งชั้น 7 เนี่ยใช้ของไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับแค่คุณปั้น 6 ดาวบวก5ทั้งทีมเนี่ยก็สามารถขึ้นมาได้ไม่ยากแล้ว ส่วนชั้น 8 นะครับก็ผมไปเจาะช่องเพิ่มเติมมาคือสนิปเปอร์ให้เป็นอาวุธ 4 ช่องครับเพื่อให้ damage ของสนิปเปอร์เนี่ยมันเสถียรมากขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้นนั่นเอง หลักๆ คือทำเพิ่มแค่นี้ก็สามารถ auto ชั้น 8 ได้เลย ของดีมากๆเนี่ยมันสามารถทำชั้น 8 ได้โดยที่ไม่ต้องเจาะช่องก็ได้นะ ผมเห็นมีคนเล่นได้อยู่ ผมพูดถึง mechanic บอสวัวนิดนึงแล้วกันนะ บอสวัวเนี่ยจะเป็นบอสที่เสกลูกน้องออกมา 4 ตัว ไอ้ลูกน้อง 4 ตัวนี้มันจะถึกมากครับ เราจำเป็นต้องใช้ skill ลบ buff ถึงจะฆ่ามันได้ ซึ่งก็คือในส่วนของแบ็กโรสนั่นเอง ส่วนตัวบอสวัวครับจะไม่มีพลังป้องกันครับ skill ลดเกราะจะไม่มีผลเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเป็นบอสที่เลือดเยอะที่สุดในบรรดาบอสทั้งหมดทำให้มันตายค่อนข้างยากนะ ถ้าใครมีเอสปาดาหรือสนิปเปอร์เนี่ยก็จะช่วยให้สามารถเคลียร์ได้เร็ว เพราะว่ามี skill damage แรงตามเลือดนั่นเอง การตั้งค่า skill ครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ตายตัวนะ มันขึ้นอยู่กับว่าทีมเราเนี่ยแรงแค่ไหนแล้วก็ถึกแค่ไหนด้วย บางกรณีเนี่ย damage เราจะเยอะเกินไปครับ แต่ว่าเรายืนไม่ได้ เราจำเป็นต้องมี heal คั่นระหว่างทางเนาะ อันดับแรกเริ่มมาเนี่ยเราจะกดแบ็กโรสเพื่อเคลียร์ลูกน้องก่อน หลังจากนั้นเนี่ยผมจะยิงสนิปเปอร์เลย 1 ครั้งครับ เพราะว่าสนิปเปอร์เนี่ยเราจะเล่น2 loop ยิง 2 รอบ ไอ้รอบแรกเนี่ยเราไม่ต้องเน้น full buff มาก เพราะว่าถ้าเกิดเรา full buff มากเนี่ย ไอ้รอบ2เนี่ยมัน overkill เกิน ผมก็เลยจะเล่นมาถึงแบบยิงโป้งไปเลย เพื่อตัดเลือดลงมานิดนึง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อย full buff เพื่อให้ดอกที่2เนี่ยมันแรงขึ้นก็ได้ครับ แต่ถ้าใคร damage ไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะ buff อย่างอื่นเพิ่มเติมก่อนได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำให้ทีมของผมเนี่ยยืนได้ง่ายขึ้น โดยการใช้ skill ร่างราเชลครับ skill ร่างราเชลเนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตี ลดปริมาณ damage ที่ทำได้ ก็มี damage แถมๆจากไฟเผาด้วย ตรงนี้จะช่วยให้เรายืนได้สบายขึ้นเยอะมากๆครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อความชัวร์อีกทีนึงผม heal ขึ้นอีกทีนึงเลยอ่ะตรงนี้ก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยไม่ตายแน่ๆครับ หลังจากนั้นเราจะ buff รีน่ากับ buff ราเชลรอ เพื่อรอวน loop รอบใหม่มาแล้วแบ็กโรสเนี่ยจะออก skill พร้อมกับสนิปเปอร์ยิงอีกรอบหนึ่งแบบเต็มๆ กรณีที่เราอาจจะมี fail เพราะว่าค่า critical เรายังไม่100%เนาะ มันอาจจะมีต้องยิงต่อไปอีกนิดนึง ผมก็จะกด skill สนิปเปอร์ skill ร่างเผื่อไว้เวลา loop แตกไม่ติด cri อะไรอย่างเงี้ย อาจจะกดแบบนี้ทิ้งไว้ก็ได้ครับ หรือ heal คารอนก็ได้ทิ้งเอาไว้เผื่อกรณีซวยๆ จะได้ loop ไม่ล่มนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู auto ดูสักรอบแล้วกันครับว่าหน้าตาการเล่นจะเป็นประมาณไหนสนิปเปอร์เนี่ยผมจะเล่นแบบ2ฮิตตายนะครับ เพราะว่าฮิตเดียวเนี่ยจะทำค่อนข้างยากในช่วงต้นเกม เดี๋ยวเรารอฟาร์มของเรื่อยๆ หรือว่าได้อุปกรณ์จากเซตไฮดรามาเนี่ยค่อยมาจูนเป็น one shot นะแบ็กโรสนะครับ skill เคลียร์ลูกน้องไปก่อนเลยช็อตแรกโป้ง แล้วก็ถ้าแบ็กโรส C6 เนี่ยจะสามารถ boost พลังโจมตีเพิ่มขึ้นได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ C6 ก็เดี๋ยวรออีกหน่อยนึงต่อมาครับเราจะสนิปเปอร์เนี่ยยิงทิ้งไปก่อนเลย 1 ลูกนะ ตรงนี้ผม crit rate 99%จะติด crit ค่อนข้างชัวร์ damage เหมือนไม่ได้แรงมาก แต่กว่าจะวนไปอีกรอบนึงเนี่ยมันจะต่อเลือดบอสวัวไปถึงประมาณครึ่งหลอดแล้ว แล้วเดี๋ยวรอบ2เนี่ยเราจะยิงแรงขึ้นครับ ต่อมาครับผมเอาราเชลจิ้มหักดาบไปก่อนนะ ตรงนี้เพื่อนๆจะกดฮิลรีน่าก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดราเชลก่อนก็ได้ แต่บอสเนี่ยมันจะติด cooldown อยู่ ผมเลยเอาราเชลจิ้มก่อนเพราะว่าจะได้ damage เพิ่มเติมนั่นเอง หลังจากนั้นรีน่าฮิวขึ้นมาครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเลือดแทบจะเต็มหลอดเลยนะ แล้วก็ก่อนที่บอสจะ cooldown กลับมาครับ เราจะ buff เพิ่มเติมไปก่อนอีก buff หนึ่งปืนขึ้นมาครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวบอสวัวสวนมาเนาะแล้วก็เราจะ buff นกไฟไปก่อนครับเพื่อเพิ่ม damage กายภาพนะหลังจากนั้นเนี่ยบอสจะ skill cooldown ได้เสร็จพอดีแล้วก็จะเสกลูกน้องออกมาเนาะแล้วก็แบ็คโรสเราจะกลับไปเคลียร์พอดีครับมันจะใช้ทั้งหมด6 skill พอดีเป๊ะๆนะแต่ว่าในกรณีที่เราตีไม่จบเนี่ยมันจะใช้ skill ที่ 7 8 เป็นต้นไปเคลียร์ลูกน้องเรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรอบนี้ sniper จะมี buff เยอะมากครับแล้วก็จะต่อเลือดศัตรูเนี่ยมาเกินครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมแล้วก็ยิงโป้งปิดช็อตไปนะครับเมื่อกี้ฟลุกติดจุดอ่อนด้วยก็ damage overkill ไปอันนี้จะเป็นสไตล์การเล่นของผมในช่วงนี้ที่ผมปล่อยฟาร์มอยู่ในชั้น 8 ถามว่าควรฟาร์มชั้น 8 เลยไหมฟาร์มได้เลยครับจริงๆผมฟาร์มชั้น 7 เนี่ยประมาณ 200 รอบแล้วแล้วก็ขึ้นมาฟาร์มชั้น 8 เนี่ยอันนี้กำลังฟาร์มวันที่ 2 น่าจะประมาณ100 กว่ารอบแล้วครับที่ทำคลิปมานะเพื่อจะหาของที่คุณภาพดีกว่านี้แล้วก็ set up critical กับจุดอ่อนแล้วก็เตรียมไปเล่นกับบีสกิสเพื่อเตรียมขึ้นชั้น 10 นั่นเองนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รีบครับอาจจะใช้เวลาหลังจากสัปดาห์แรกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เล่น sniper มาถึงชั้น 7 ชั้น 8 ชั้น 9 เนี่ยสามารถจุ่มฟาร์มได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลว่าต้องรอชั้น 10 นะครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า